สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับมื้อนี้บ้านนี้สิพาพี่น้องมาหาความรู้เรื่องการเลี้ยงปลาเด้อครับเด้อ พิกัดเฮามื้อนี้อยู่บ้านโคกค่ายตำบลไก่ค่ำอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนี่ครับเจ้าของฟาร์มวุฒิชัยฟาร์มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมนายวุฒิชัย วรรณโทนะครับ
อ้าวบ่อข้างหลังนี่ปลายังบ่อข้างหลัง
บ่อข้างหลังนี่เป็นลูกแม่พันธุ์ปลากดเหลืองครับ
แม่พันธุ์ปลากดเหลือง โอ้ เอ้าบ่อแต่ละบ่อนี่เลิกหลายปานใด
เอาเดี๋ยว บ่อนี่ประมาณ2 เมตร 50นะครับ
2 เมตร 50บ่นี่
ครับ
อู้ บ่อปลานิลนี่เด้ครับ ข้างๆนี่
เห็นมิดๆอยู่นี่ คือจั่งบ่มีปลานะครับเนาะ
แม่น
เดี๋ยวถ้าเบิ่งปานอาหารลงเด้อ
โอ้ นี่เด้ เห็นหญ้าติงเลยเด้นี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับ
โอ้ ปลากด
พี่น้องว่าสิมีปลาอยู่
บ่เป็นตามีเนาะ
เอาลองเบิ่งก่อนเนาะ
ปลากด ปลากดเหลืองบ่ครับ
ครับ แม่นครับ กดเหลือง
โอ้ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว
มื้อนี้อากาศฟ้าปิดแน่ บ่ค่อยมาหลายปานใดเด้นี่
ของแท้ ของแท้ อาด อู้ ว่ามันปลาดุกเนาะ
ครับ เห็นมิดๆว่างั้น บ่มันมีปลาเนาะ
ครับ
มื้อนี้ขนาดช่วงพายุเข้าเลย
ประมาณจักโตครับอยู่นี่
ถ้าพ่อแม่พันธุ์นี่มีแล้วครับ 20,000
20,000
แม่นครับ เอามารวบรวมไว้ เพราะว่าเลี้ยงไว้หลายหม่องนะครับ แต่ว่ามารวบรวมไว้บ่อเดียว
เฮ้ย ปลากดเหลืองเด้อครับพี่น้อง ของแท้เลยนี่
ครับ
แตกสวดๆเลย อันนี้เพิ่นอายุหลายปานใดครับ
ปีขึ้นแล้วครับ
ปีขึ้นแล้ว
แม่น เพราะว่าเริ่มมีไข่อ่อนๆเนี่ย
พร้อมที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว
แม่นครับผม
อู้ คือคักแฮงเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
ลักษณะการกินก็จะกินเป็นกลุ่มเนี่ยนะครับ
ครับ เอาพูดถึงปลากดนี่เพิ่นสิมักระดับน้ำเท่าใดครับ ถ้าเกษตรกรสิเลี้ยง
เริ่มไปตั้งแต่เมตรหนึ่งอะครับ
เมตรหนึ่งก็เลี้ยงได้บ่
แม่นครับ แต่ว่าขอให้มีน้ำหมุนเวียนแน่ เพราะว่าปลากดเหลืองนี่มันมักน้ำสะอาดนะครับ จะบ่ทนคือพวกปลาดุกปานใด
ครับ
คันน้ำเขียวเนี่ยเริ่มขึ้นหัวแล้ว ออกซิเจนในน้ำบ่พอ อาจสิส่งผลให้มันหยุดเจริญเติบโตหรือตายได้นะครับ
โอ้
ครับ ต้องมีน้ำหมุนเวียน
ต้องมีน้ำหมุนเวียน
แม่นครับ
บาดนี้อัตราการปล่อยเด้ครับ ปลากดนี่
ปลากดมันเป็นตระกูลปลากินเนื้อนะครับ เฮาบ่ควรปล่อยหนาแน่น
ครับ
ไร่หนึ่งก็สิปล่อยบ่เกิน 2-3 พันตัวก็พอแฮงนะครับ
ผมว่าครับ
แม่นครับ
โอ้
มันจั่งสิใหญ่เร็วนะ
ถ้าเป็นตารางเมตรนี่ ตารางเมตรหนึ่งเขาสิปล่อยจักโต
ให้มันเหมาะสมก็อยู่วาง 3 ถึง 5 ตัวนี่นะครับ
ผมว่าครับ
ครับ มันบ่มักหนาแน่น
โอ้
เพราะว่าเวลาเที่ยงคืนมาหาเช้านี่อากาศมันปิด
เลยละ
แล้วคันเราบ่เติมออกซิเจนในน้ำมันจะลอยคอ อาจสิให้มันตายได้นะครับ
ครับ
ค่าออกซิเจนค่า DO ในน้ำมันหน่อยนะปลาอาจสิตายได้
ดีที่สุดก็คือ ปล่อยแบบว่าให้บางๆอย่าหนาแน่น
แม่นครับผม
แล้วก็ควรมีน้ำถ่ายเท
แม่นครับผม
โอ้ระดับน้ำนี่ลึกตั้งแต่เมตรหนึ่งขึ้นไป
แต่ว่า แม่นครับผม
ครับ บาดนี้การเลี้ยงปลากดเหลืองนี่เลี้ยงร่วมกันกับปลาอื่นได้บ่ครับ
ได้คือกันครับ แต่ว่าเฮาก็ เป็นคัน บวกผสมกับพวกปลากินพืชเฮาก็ปล่อยปลากดในส่วนหน่อยแต่ว่าปลากินพืชหลายกว่านะครับ สมมุติว่าปล่อยกับพวกปลานิลเนาะ ปลานิลจักคันสมมุติว่าปล่อยปลานิล1,000ให้มีปลากดจัก200ประมาณนี้นะครับ
เป็นหยังครับ
เพราะว่า ปลานิลเนี่ยกินบ่ทันปลากดนะครับ เพราะว่าตระกูลปลากินเนื้อเนาะ แล้วเฮ็ดให้ปลามันใหญ่ช้านะครับ
โอ้ว่าง่ายๆเพิ่นกินเร็ว กินเร็วกินดุบ่
แม่นครับ แม่นคันมันหิวเนี่ยมันสิไปไล่แหบหมู่ <laughs> อัน
<laughs>
ทางที่ดีที่สุดคือแบ่งเป็นบ่อปลากดต่างหากโลด
ครับเลี้ยงแยกไปเลย
แม่นลางเทื่อนี่ตึกขึ้นมาปลานิลปลาตะเพียนบ่มีเกล็ดเลยปลากดแหบ
โอ้ถ้าเลี้ยงร่วมกับปลาดุกจั่งซี้ได้ครับได้บ่ปลาดุกปลาข่อจั่งซี้
ได้คือกันครับคัน เลี้ยงไว้เพื่อบริโภคก็สิได้อยู่ครับ แต่ว่าคันเลี้ยงในเชิงพาณิชย์มันบ่ มันต้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนต่างหากนะครับ
ครับ เอาปัจจุบันนี่เป็นจั่งใดครับตลาดปลากด
ปลากดเหลืองราคา ถือว่าเป็นปลาเศรษฐกิจอยู่เลยครับในช่วงนี้ ราคาปลาก็อยู่ ค่อนข้างสูงกว่าพวกตระกูลปลาดุกนะครับ
ครับ ว่าง่ายก็คือราคาแพงกว่า
ผมก็ แม่นครับผม
ปกติถ้าปลากดนี่มีแต่หนาสิหลัก200นี่เนาะ
แม่นครับ
ในขณะที่ปลาดุก
ลูกค้าเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
60
ครับ
80จั่งซี้เนาะ
ครับ แม่นครับผม
โอ้ เอา ปลากดเลี้ยงยากบ่ครับ
เลี้ยงยากบ่
ครับ
ก็บ่ยากครับ แต่ว่า ต้นทุนนี่มันจะอยู่นำค่าอาหารนะครับ
ครับ
แล้วก็ กับน้ำนะครับ น้ำมันจะมักน้ำลึกแล้วก็น้ำสะอาดนะครับ
อืม
คือเราต้องดูแลในส่วนคุณภาพน้ำนำคันเลี้ยงน้ำเขียวบวกกับ เลี้ยงคันน้ำมันเขียวหลายมันก็เฮ็ดให้ปลา ลอยคอขึ้นหัว อาจจะให้ขาดออกซิเจนได้นะครับ
โอ้
แม่น เราอาจจะมีการเสริมออกซิเจนให้มันคือจั่ง
พ่อ
อาจจะมีน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ หมุนเวียนในบ่อให้มันนำนะครับ
ครับ พ่อแม่นสังเกตเบิ่งนี่น้ำนี่คนละสีเลยสองบ่อนี่เนาะ
แม่นครับ
แสดงว่าถ้าเพิ่นอยู่ในบ่อน้ำเขียวๆจั่งซี้เพิ่นสิบ่มักบ่ครับ
บ่มักครับ
มีสิทธิ์ตายบ่ถ้าสีเขียวๆจั่งซี้
ก็ มื้อนี้ฟ้าปิดมันก็อาจจะส่งผลให้ลอยคอครับแต่บ่ถึงตายดอก
ครับ
แต่ว่าคันพอแดดออกมันก็กลับสู่สภาวะปกติแล้ว
โอ้
แม่นครับ
เอ้ามีปลาชนิดใดแน่ที่เพิ่นมักน้ำสะอาดสะอาดคือปลากดจังซี่ครับห้ามเลี้ยงน้ำเขียวจังซี่เอ้า
ห้ามเลี้ยงมันก็บ่ถึงกับห้ามนะครับ
ครับ
น้ำเขียวมันก็มีส่วนดีของมันคือมีพวกแพลงก์ตอนพืชเนาะเฮ็ดให้ เฮ็ดเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ แต่ว่า คันมักน้ำสะอาด ก็จะเป็นพวก ปลากดเหลืองที่แล้วก็ปลานิลนี่นะครับ ปลาตะเพียนพวกนี้ก็มักน้ำสะอาดคือกันครับ
ครับปลาที่มีราคาแพงที่สุดเด้อครับบัดนี้ราคาปลาเนื้อเอาถ้าคิดเป็นปลาเนื้อนี่
ปลาเนื้อบ่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นพวกปลากดนี่แหละผมว่าปลากดกับพวก ปลาบึกบ่แล้วก็ ปลาเขียวมรกตพวกนี้นะครับราคาจะค่อนข้างดีแน่
ครับ
ครับ
แต่ว่าปลากดนี่สินะสิอันดับหนึ่งอยู่เลยเนาะ
แม่นครับ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นหายากเนาะ
ครับ
ลองเข้าไปเบิ่งในตลาดสดโลดมันโอ้แทบบ่มีเลยเนาะ
ครับหม้องใดหายากก็มาพุทธิชัยฟาร์มครับ <laughs> มีหลาย <laughs> มีทั้งลูกพันธุ์
<laughs> ครับโอ้ยแล้วแต่ออนซอนเนาะนะครับเนี่ยปลากด
ครับ มื้อนี้อากาศปิด
ครับ
ปลาก็บ่ค่อยร่วมฝูงปานใดแต่ก็มาเห็นอยู่ครับ
มามือพายุเข้า <laughs> ครับปกตินี่ถ้าแดดออกนี่มันสีคักกว่านี้บ่
แม่นครับ กินแล้วก็อักคือเก่า แม่นครับจะร่วมฝูงดีกว่านี้
ปลากดมื้อนึงนี่ให้อาหารจักเทื่อครับ
ปลากดมันเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ให้มื้อละคาบเท่านั้นแหละครับ
ครับถ้าลูกปลาหน่อยๆเนี่ยเอา
ลูกปลาน้อยๆมันก็มีหลายระยะ
ครับ
คันเป็นพวกปลาตะเพียนปลานิลนะครับก็ให้ เช้าแลงนะครับเพราะว่าอยู่ฟาร์มอนุบาลไว้เพื่อจำหน่ายนะครับ อนุบาล
อืม
รุ่น5 ถึง 7 เซนแล้วเราก็พร้อมจำหน่ายออกสู่ตลาดแล้ว
ครับ เอาถ้าสมมติว่าผมซื้อไปเลี้ยงสิปลากดเนี่ยเอา
ครับ
บ่อหนึ่งนี่ปล่อยจักพันโตจังซี่
ขนาดเท่าใดครับ
ขนาดลูกน้อยๆเลยลูกน้อยๆที่เฮาเริ่มจำหน่ายสิซ้ำใดซ้ำนิ้วก้อยบ่
ครับก็ให้เป็น แนะนำก็เป็นอาหารปลาดุกเล็กโปรตีน 32% นะครับ
ครับ
แต่ว่าคันน้อย น้อยนี่มันก็มีหลายหน่อยเนาะ <laughs> คันรุ่น4เส้น5เส้นนี่ระยะแรกก็เป็นให้เกียรติโปรตีน 42% นะครับ
อื
แล้วพอผ่านไปจัก2สัปดาห์เราก็เปลี่ยนเป็นอาหารปลาดุกเล็กโปรตีน
ม
32% ยี่ห้อใดก็ได้ว่าแต่
ครับ
32% แต่ว่าบางเที่ยเราไปซื้อนำตลาดเราบ่ได้ระบุโปรตีนคือหยังมาซื้ออยู่หั่นคือถูกอยู่นี่คือแพง <laughs> ลางเทื่อเขาบ่ได้แม่ค้าเขาบ่ได้บอกว่ามันโปรตีนเท่าใดนะครับ
ครับถึงสิยี่ห้อเดียวกันแต่บางเทื่อกับโปรตีนบ่ซ้ำกัน
แม่นครับมันก็มีหลายเกรดหลายราคาเราเลือกเป็นโปรตีน 32% ครับ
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 เฮาถ้าเฮาไปเริ่มเลี้ยงที่แรกนี่เฮาสิให้ โปรตีน42นี่จักเดือนครับ
คันมาซื้ออยู่ฟาร์มมันตัวใหญ่แล้วตัวส่ำนิ้วก้อย มันเริ่มกินอาหารปลาดุกเล็กได้เลยนะครับ แต่ว่าคันอาจจะมีหลายแหล่งเนาะบางเทื่อมันตัวน้อยเราก็ให้เป็น ให้เกียรติโปรตีน 42% จัก2สัปดาห์ประมาณ2สัปดาห์นะครับก็เปลี่ยนเป็นอาหารปลาดุกเล็ก มันจะเม็ดน้อยกว่าเนาะส่ำเม็ดงา
อืม ครับ โอ้เอาบาดนี้เฮาสิบ่เปลี่ยนให้เพิ่นกินอาหารปลาดุกขนาดกลางบ่ครับ
เปลี่ยนครับคันได้อายุ4-5เดือนแล้วก็เป็นอาหารปลาดุกขนาดกลาง
โอ้
แม่นปลาพวกนี้ปีหนึ่งมันก็จั่งสิได้
โด
มันอัตราการเจริญเติบโตมันสิบ่สู้ปลาดุกนะ
ครับ
ก็ต้องเลี้ยงเป็นปีเป็นพวกปลากดนี่
ว่าง่ายเขาสิใหญ่ซ่ากว่าปลาดุก
แม่นครับแต่ว่า อันผลตอบแทนมันจะดีกว่า
ครับ โอ้ เลี้ยงไว้แบบว่า ใส่ระยะเวลาเนาะเหมือนฝากไว้
ครับแต่ว่า
ระยะยาว
รองลงมาจากปลากดก็มีพวกปลาหมอนะครับ
ครับ
ปลาหมอแปลงเพศ ก็ถือว่าใหญ่ไวคือกันใช้ระยะเวลา5เดือน
ปะ อืม
ก็อยู่
อืม
2-3ประมาณ2 3 4ตัวโลเนี่ยนะครับ
ครับ พื้นที่ทั้งหมดจักไร่ครับเฮ็ดบ่ออยู่นี่
มี50ไร่ครับ
50ไร่
ครับเป็นบ่อปลาทั้งเบิดจากแต่ก่อนก็ทำนาเนี่ยนะครับ
ฮะ
อาชีพดั้งเดิมของ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่านี่ก็เฮ็ดนามาก่อน
ครับ
แล้วก็บวกกับ พื้นที่ในส่วนนี้ติดกับห้วยปลาแดกนะครับทั้งข้างจะเป็นลำห้วยปลาแดก และทั้งหน้าก็เป็นคลองชลประทานนะครับ พอเพิ่นก็เลยเกิดไอเดียว่า จากที่เฮ็ดนาผลผลิตก็บ่ทันปานใดเนาะครับเนาะ ก็เลยมีการส่งเสริมจากกรมประมงนะเพิ่นก็ไปเรียนรู้มาจากกรมประมงครับ สำนักงานประมงจังหวัดอำนาจเจริญนี่แหละ จากตอนแรกเฮ็ดหน่อยๆนะครับ ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาประมาณ33ปีส่ำอายุผู้ลูกชายนะครับ <laughs> เพราะว่า พ่อเพิ่นแต่ก่อนก็เฮ็ดอาชีพ ขายของครับก็รายได้บ่ปานใดแล้วมาเฮ็ดส่วนนี้เสริม แล้วมัน รายได้มันก็เพิ่มทวีคูณขึ้นนะก็เลยหันดีเอาดีทางพ่อลูกพันธุ์ปลาเลยนะครับ
ครับ สรุปแล้วเซาขายของเซาเฮ็ดนาแล้ว
แม่นครับก็เฮ็ดไว้เพื่อบริโภคเล็กน้อยนะครับ ครับ
<laughs> 50ไร่นี่เลี้ยงปลาหมดเลย
แม่นครับมีอนุบาลลูกปลาอย่างเดียว
<laughs> ครับ